อย่าลืมพกปืนนะครับเวลา ใครให้ตังมาเราต้องยิง ยิงเลยไม่ต้องไปกลัวกันไว้
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบ ทอนหกสิบบาทอ่านับดู ถึงเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบครับ
สองร้อยเก้าสิบทอนสองร้อยสิบบาท อ่าสองร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาท กันไว้หน่อยนะเพื่อนๆนะ อย่าไปประมาทกับโรคโควิดเป็นแค่ไม่กี่วันตาย ตายจริงๆครับไม่ใช่ตายเล่นๆตายแล้วไม่มีพรรคมีพวกด้วยตายไม่มีพี่มีน้องตายไม่เห็นหน้าเห็นตากันด้วย นะ อย่าไปประมาทครับ save save ไว้หน่อยเพื่อนๆ save แทบตายหมอพยาบาลยังติดโควิดจนตายกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ระวังไว้หน่อย โอเค save save ไว้หน่อย
หาข้าวค่ะ
แล้วเขาเข้าหน้าบ้าน ไม่รู้แม่งทำหาอะไรกันวัคซีนก็ยังไม่ได้เลย ชาวบ้านชาวช่องตายหาตายเหวกันหมดแล้ว มัวแต่สนุกกันอยู่นั่นแหละ ชาวบ้านก็จะตายกันแล้ว ขายได้แค่นี้นะครับบรรยากาศ ขายได้ไหมโทน
ได้ครับ
ได้อยู่นะ ขายได้ไหมเจมส์
ได้อยู่
สู้ไหม
สู้
อ่าสู้สู้ไหมสู้ไหมสู้โอ้สู้ทุกคนสู้แล้ว สู้ไหมพี่อิ๋ว
สู้
อ่าสู้โอเคสู้ต่อไป
ต่อมา
โอเคเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆลุงน้องผมน้องๆผมสู้ทุกคน ใส่เกียร์หกแล้ว ไม่ถอยแล้วเกียร์ถอยใส่ไม่เป็น
สามร้อยหกสิบอ่ะ
เอาเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย